เอาละเอาแล้วเริ่มขี้โกงครับ เริ่มขี้โกงนะครับ ขาอ่อนแล้วครับเริ่มขี้โกงแล้ว
เขาจะทำอะไรอ่ะ
ไม่เขาจะนอนเล่นนะครับ นอนได้นะเห็นไหมเนี่ย หลังโอ้โห โอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด
กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ กดเลยค่ะ
อืม กวานมา เดี๋ยว Fc มานะครับดูดูดูโอ้ยดากลูกชายเรา Fc มา หา บัวบาน บัวทำไมไม่พาเราไปเล่นด้วยบัวโอ้โห เล่นได้ทีละคนครับถ้าเล่นทีละสองคนนี่ บงเทงแน่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาบน้ำก่อน <laughs> อ๋อดูนะวันนี้มีแฟนคลับมาเยี่ยมนะครับ ต้อง ล้างเนื้อล้างตัวให้หล่อๆก่อน สมกับเป็น อ่าแต่ตอนนี้สนตอนนี้สนใจชื่นอยู่นะ สี่ปี แปดเก้าเดือนครับ ครับ อืมชื่นมา มาแม่บัวมาแม่ อารมณ์ดีไหมก็ก็อารมณ์ดีธรรมดาครับ ใช่ครับ ไม่เขาพยายามจะมาหาเล่นด้วยกันนะครับ ชื่อชื่นใจครับ ตัวผู้ครับบัวบาน ตัวตัวนู้นแม่เขาครับนู้น ครับ อืมเอามาขัดขัดขัดผิวชีวันอยู่ครับ อ๋อ ถูถูถู เนาะ เออเออ เออเออเออนอนโชว์ Fc หน่อย นี่แต่ว่าสายตานี่มองชื่นนะดู มองแรงมองแรง อืม ไอชื่นนี่ก็อยากมาเล่นนะฮะดู อันนั้นเขาเล่นขี้โคลนครับ เขาเล่นเล่นขี้โคลนครับ ก็มีสอนส่วนที่เขาเป็นก็คือเป็นความซนความอะไรของเขานะครับ
สี่ปี นี่
อืม ครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับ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 
ก็อยู่ไง
อ๋อขอบคุณครับ ใช่ครับ
คะ
มันมันหาเรื่องอะไรไปหยอกกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพามาครับแป๊บหนึ่งเขาอาบน้ำให้สะอาดสะอาดก่อน
แล้วอีกตัวคือใครจ๊ะ
พี่สาวครับ พ่อแม่ด้วยกัน
ชื่ออะไร
ชื่อชื่นใจครับ
ชื่อใจ
ก็กำลังเอามาตอนอยู่นู่นเขาท้องเสียบ่อยครับ ต้องใช้เวลาประมาณสักหลายเดือนอยู่ครับ เริ่มอ้วนเริ่มอะไรขึ้น
เอามาจากไหนอ่ะ
จากพัทยาครับ พัทยาครับ
ปกติหนูทำไมเอาไปโตอยู่พัทยากัน
เออปกติแต่ก่อนอยู่นู่นครับ เพราะว่าอยู่บ้านเรายังยังไม่มีโครงการนี้ครับ โครงการนี้เพิ่ง สิบสิบปีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขาพามาครับ พามาเลิกอะไรน่ะนะ สะอาดเนี่ย อ๋อ ข้างหน้ายังไม่สะอาดนะครับ อึบ่อยนี่ดีครับ ถ้าไม่อึนี่คือท้องผูกครับผม ไอ้บัวหลวงไป อ่า เดี๋ยวบัวบานจะมา รับแขกแล้วครับ อ่า เฮ้ยชื่อดมอึไอ้บัวเหรอ เออเหม็นเหมือนกันเลยวะ ครับ Fc มาเยี่ยมนะครับ ผมต้องโชว์ Fc ยังไงเนี่ย นอนโชว์หรือยังไง ต้องการความสามารถ อ่า อ่า ถ่ายรูปเขาได้นะครับ เข้าไปถ่ายได้เลยครับ ไม่เป็นไรครับ ควานเขาอยู่ ไม่ ไม่ดุครับ ดื้อครับ ไม่ดื้อครับ ดื้อครับ
โตเร็วนะ
โตเร็วนะครับ
ตอนแล้วมายัง
แสดงว่าเขาวที่แล้วมาใช่ไหมครับ อ๋อมา
มาที่มี
มาอ๋อ
บ้านไม้ตรงนี้หลังเนี่ยตรงนี้ไม่มีเลย
อ๋อ อยู่ตรงบ้านนู้นครับ ตรงนู้น
ฮะเออใช่ไหมอ๋อย้ายมานี่เหรอ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แฟนคลับเยอะ
โอ้โห ประตูมาลอยอยากมีส่วนร่วมครับ อ๋อเริ่มมึนตีมึนตีมึนตีมึน ตีมึนตีมึนเดี๋ยวมาดูความดื้อของเขา อืม นานาเอาถอยอีกอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาถอยไปอีกก็ได้ครับมันติดชิดเกิน
เราก็ถอยหนี
<laughs> ดูแก๊งเขาแอบมองไอ้บัว มีคนถ่ายรูปด้วยโอ้โห หลวงมึงว่ากูบ่เป็นดังบ่หลวงมึงหนีได้เหรอ อืม
เห็นแบงค์ร้อยร้องเลยต้องแบงค์พัน
<laughs> เออ เออเออ เออ โอ้โห โอ้โหวัตถุบัวลอยนี่ส่วนร่วมครับ บัวบานแย่งซีน นี่ก็เป็นแฟนคลับที่มาเยี่ยมครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ว่า YouTube จากแต่ก่อนที่ จากจากที่แต่ก่อน เราไม่มี แขกมาเยี่ยมนะครับ นี่ก็มี Fc มาเยี่ยมมีรายได้เสริมเข้ามาในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านมี รายได้เสริมนะครับ แต่ว่าชื่อนั้นไม่ได้ แต่ใครใครอยากให้บัวกอดเข้ามาได้นะฮะ อืม อืม <laughs> นี่ก็ถือเป็น นี่รายได้ของ เออหมู่บ้านนะครับ ก็แต่ดื้อมาก <laughs> ดื้อมากเลย อืม ครับ อ๋ออืม ถอดแต่เสื้อเลยก็ได้ครับ <laughs> ประมาณนี้โอ้โหดูยืนถ่ายรูปแบบโอ้โห โคตรชิวอะฮะ บานชิวๆครับ บานนี่อย่างชิวครับ เจ้าขาแล้วคันขาอยู่ก็ควาน เออ เออ ไฟเล่นนะไฟแบบนักเลงมากเอาละเอาแล้วเริ่มขี้โกงครับ เริ่มขี้โกงแล้วครับขาอ่อนแล้วครับเริ่มขี้โกงแล้ว
เขาจะทำอะไรอ่ะ
ไม่เขาจะนอนเล่นนะครับ ขี้โกงแล้วครับขี้โกงแล้ว เออนอนเล่นแล้วครับไม่สนความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษโอ้ยคันดาดคันดาด อืม โอ้ย มาเอ้ยเราดูบนตูบนลอยผมก็นอนได้นะเห็นไหมนี่ อืม กดกดรัวๆก็ได้ครับกดรัวๆแล้วไปเลือกเอาครับ นี่ก็เป็น เอ่อ <laughs> สาธุบุญนะครับจากแฟนคลับแฟนคลับกลับมาจากทำบุญนะครับ กลับมาจากทำบุญแล้วก็แวะมาหาบัวบานโอ้ยตกใจเลย โอ้นอนเล่นนะครับ อ่าพลิก สมองมากเลยนะเราเนี่ย อืม เออ เออ ดูดูดูขาหลังดูขาหลัง ดูขาหลังดูขาหลัง อ๋อ แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วเออ แต่ก็จะมีกลิ่นครับกลิ่นของช้างเวลาอาบน้ำนะ อืม อ๋อ สี่หมื่นโอ้ขาหลังขาหลังขาหลังโอ้ขาหลังโอ้มึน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  <laughs> เออดูขาหลังดูขาหลังโอ้โห โอ้โห โอ้โห ผมไม่รู้แล้วผมดื้ออย่างเดียว ธรรมดาครับ อาบัวอาบัว เยอะเดี๋ยวขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมนะขอบคุณทุกคนนะครับ เออ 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 อ่าอืมกอด ดูขาหลัง ดู ดูขาหลังอย่างชิวเออ ดูขาหลัง ตายตายลูกชาย ลูกชายเรา มาโด action หล่อครับ แอค action หล่อครับ เออเขารู้ด้วยนะครับช้างในเวลามี FC มามีแขกมาเยี่ยมอย่างนี้ครับ อืม ไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ ดูเขาก่อน เจอเขากอดเจอหล่อๆครับผมคนหล่อด้วยอือหือ อืม อือหือบัว บัวมึนบัวมึนโอ้ควานควานเงินสด โอ้ดูขาหลัง อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ล้างครับ โอ้ มีเนียนดูขาดูขา โอ้ โอ้เดี๋ยวไปไปไม่กวาดลูก อืม โอเคนะครับเดี๋ยวเขาจะล้างมือเดี๋ยวผมไปเปิดให้ล้างมือนะฮะ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาเยี่ยมครับ